ข้าวตูขาประโยคหนูอยากจะ เราใช้ว่า I want นะคะเริ่มจาก หนูอยากกิน หนูอยากกิน
Hamburger. I want to eat hamburger.
โอเค หนูอยากกินพิซซ่า
I want to eat pizza.
หนูอยากกินไอศครีม
I want to eat ice cream.
หนูอยากร้องเพลงล่ะคะ
I want to sing.
หนูอยากเต้นรำ
I want to dance.
หนูอยากดื่มนม
I want to drink milk.
หนูอยากดูการ์ตูนค่ะแม่
I want to watch cartoon.
หนูอยากวิ่ง
I want to <laughs>
หนูอยากวิ่ง
I want to run.
หนูอยากเดินค่ะ
I want to walk.
แล้วหนูอยากกอดแม่ล่ะคะ
I want to hug you.
โอเค